เมื่อเราตายจะเกิดอะไรขึ้น และทำอย่างไรจึงจะไม่ตาย สรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนมาจากความว่างเปล่า ซึ่งก็คือความปราศจากสิ่งใด และกลับคืนสู่ความว่างเปล่านี้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง การมีอยู่ของสสารเกิดมาจากที่แห่งความว่างเปล่า ดำรงอยู่และกลับคืนสู่ที่แห่งความว่างเปล่านี้ มนุษย์ก็มาจากที่แห่งความว่างเปล่านี้ และกลับคืนสู่ที่นั่นด้วย สมมุติว่ามีผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วอยู่ณตรงนี้ คนผู้นี้จะไม่สามารถคิดและไม่สามารถร้องด้วยความเจ็บปวดได้ แม้ว่าเขาจะถูกแทงด้วยมีด เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว เขาจะไม่สามารถคิดหรือทำอย่างที่เขาเคยทำขณะยังมีชีวิต เมื่อร่างของเขาถูกเผาไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ ด้วยเหตุนี้จึงไม่เหลือสิ่งใดเมื่อมนุษย์สิ้นชีพ เช่นเดียวกับที่รถยนต์ใช้งานไม่ได้เมื่อไร้แบตเตอรี่ การตายหมายถึงหายไป นั่นคือความตาย เกิดอีกครั้งหรือเกิดใหม่ หมายถึงการกลับคืนสู่ที่แห่งความว่างเปล่า และการเกิดอีกครั้งในฐานะสัจธรรม ในโลกแห่งสัจธรรม โลกนี้คือสวรรค์และสวงสวรรค์ ถ้ามนุษย์ไม่ได้เกิดในโลกนี้ขณะยังมีชีวิต บุคคลนั้นก็จะแค่มลายหายไปเมื่อสิ้นชีพ เนื่องจากไม่มีสวรรค์และสวงสวรรค์อยู่ในใจของคนผู้นั้น หลังจากผู้เป็นเจ้าของจักรวาล ผู้ซึ่งเป็นสัจธรรม มาสู่โลกนี้ และจิตของเรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับจิตแห่งผู้เป็นเจ้าของจักรวาล ซึ่งเป็นรากฐานต้นกำเนิดแห่งจักรวาล เมื่อนั้น ตัวตนในอดีตจะหายไปหมดสิ้น จากนั้นเมื่อผู้เป็นเจ้าของจักรวาลสร้างโลกใหม่อันเป็นโลกที่แท้จริงผ่านทางวาจาของพวกท่าน เราจะสามารถเกิดอีกครั้ง เกิดใหม่ เกิดใหม่ในฐานะกายและจิตแห่งสัจธรรม เราจะสามารถมีชีวิตชั่วนิรันดร์ในแผ่นดินนี้ ณ ที่นี้ หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการมีชีวิตที่แท้จริง โปรดส่งอีเมลมาที่ meditation bangkok at gmail dot com ขอบคุณค่ะ